สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ map Fisch กันกับวันที่ 2 นะครับผม เขาแจกเงินมาอีกแล้วอีก 400 เราจะไปตะลุยกันในน่านน้ำนี้นะครับ ฉันมากับเรืออะไรเกาะเทอราฟิน ไปเกาะเทอราฟินกันดีกว่า เฮ้ย มีน้ำวน มีน้ำวนด้วย ตรงนี้มันได้อะไรเปล่า ถ้าเกิดเราตกตรงนี้ล่ะ ลองตกปลาตรงนี้สิ หรือว่าข้างล่างนี้มันอาจจะดำน้ำลงไปได้หรือเปล่า แต่มันก็ค่อนข้างตกยากอยู่นะครับ อะไรอะบาเรล มันไม่น่าจะเกินความสามารถนะครับ ปลาอะไรอะมันเล็ด อันนี้ปลา มันเล็ด นี่สินะ ตัวเราตกได้เบา เราไปดูเกาะหิมะกันดีกว่า ปลาชนิดไหนกันที่รอเราอยู่ สวัสดีช่างต่อเรือ หาพ่อค้าก่อนนะครับ เอาของไปขาย แล้วก็มีเบรกขายไหม อะไรเอ่ย ผู้ดูแลโรงแรม Welcome to Snow Camp คุณมีอะไรช่วยไหม ต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงได้ 35 สนใจหรือเปล่า แน่นอนฉันอยู่ที่นี่ โอเค ขอให้มีความสุข แล้วมันทำอะไรได้ ปิดประตู แค่นี้เองเหรอ ไม่ว่า พ่อปลา เอ้ย พ่อค้ากันนะครับ เอาล่ะ เราได้ตังค์ พอสมควรแล้ว แต่ว่าที่นี่ไม่มีเบ็ดขายนะ นี่ที่นี่มีอะไร ต้องล็อกไว้ แต่ไม่มีใครมาเลยนะ ผมตกปลาด้วยความสงบสุข แหม มันช่าง สงบสุขอะไรเช่นนี้ ขอปลาตัวใหญ่ได้ไหม อันนี้น่าจะง่ายนะครับ พอหลอก เป็นปลาชนิดใหม่ที่เราเพิ่งเคยเจอนะครับ โอเค ปลาคาร์ดอีกแล้วครับ พื้นที่นี้ปลา standard จะเป็นพวกปลาคาร์ดนะครับ มา อุ๊ช โอเค ไปนั่งเรือกันต่อดีกว่าครับ เพราะดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีอะไร สักเท่าไหร่ โอเคไปแหม ถอยหลังได้ไวนะครับ ชึบชึบ ตรงนั้นมีคนตกปลาได้ด้วยเอาละครับเรามาถึงเกาะเทอราฟินกันเป็นที่ เรียบร้อยครับ ได้ EXP อีก300ที่ตอนมันมีถ้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูถ้ำนั้นสิ มีอะไรไหม เป็นแค่ถ้ำเฉยๆโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาตกปลาถ้ำนี้กัน มีนักตกปลาอยู่ด้วยเขามี quest หรือเปล่าอ้าวติด นาย เราตกด้วย เขาไม่มี quest นะครับเขาเป็นแค่นักตกปลา ผมจะมาตกแข่งกับเขา มา ตกง่ายจัง แทบไม่ขยับเลย เป็นปลาชนิดใหม่นะครับ กันเจียนกัดเจียน มา วอลไอนะครับ เนี่ยข้างบนเกาะมีอะไรกัน ดูสิ ยืนตกจากบนนี้ได้ไหม ไม่ถึง <laughs> โอเค ไป ลงไปข้างล่างดีกว่า มี quest ด้วย โอเค เราไปรับ quest กันดีกว่า งานคืออะไร Get up Barracuda ไปตก Barracuda ไหนมีพ่อค้าไหม เหมือนจะไม่มีนะครับ เฮ้ยแต่ตรงนี้มีเรืออยู่นะ ในนั้นคืออะไร ลองดำน้ำไปดู มีนักตกปลาอยู่ อาจจะเป็นสถานที่ลับ เดี๋ยวเราลองตกตรงนี้ดูสิ เราต้องหาปลาบาราคูด้าให้ได้ครับ เขย่าเขย่าเขย่า ถ้าเล่นในโทรศัพท์น่าจะตกง่ายกว่าหรือเปล่า ขอบาราคูด้าหน่อย จะทำ quest Small Mouse เดี๋ยวผมจะย้ายที่นะครับ เพราะตรงนี้ตกได้แต่ปลาเบสเท่านั้นนะครับ ไปย้ายที่กันก่อนครับ ลองถามเขาดูเผื่อเขาบอกได้ว่าปลาตรงนี้มันอยู่ที่ไหนกัน อู้อู้ ปลาตัวใหญ่มาก อู้ นี่ไงตัวใหญ่ของเรา โหตัวใหญ่มาก 9.9 กิโลที่เราตกได้เป็นไงปลาที่ผมตกได้ตัวใหญ่ไหม แต่ว่าเชื่อว่ามีคนใหญ่กว่านี้อีกนะครับ อันนี้ผมตกได้ตัวใหญ่ พอสมควรนะเราลองเปลี่ยนเป็นสไลด์แปลกๆดูสิ ชะลอความเร็ว โชคสากล200เหรอ โห แต่ว่าแลกด้วยการที่ความเร็วลดลงนะครับ ลองดูสิ โห เอาละ โอ้ ได้ปลาที่ตัวใหญ่ที่สุด น้ำหนักใหม่ครับ เวลอัพเลย เดี๋ยวเราย้ายเกาะดีกว่า อยากไป Forsaken จัง ลองไป Forsaken กันดูไหม มาแล้วครับ ตอนนี้เราถึงเกาะ Forsaken แล้ว ดูเหมือนจะเป็นเกาะโจรสลัดนะครับ ชืบ โอ้สะพานพัง สุดยอดมาก ฉันต่อเรือไปหาพ่อค้ากัน ฉันต้องขายปลาของฉันทั้งหมด โอเค นายมีอะไรให้ฉันซื้อบ้าง ไม่มี นี่คืออะไร รังเหยื่อ มีกระดูกคนด้วยนะครับ มีอะไรให้เราสำรวจบ้าง มีไฟด้วย รู้สึกอบอุ่น <laughs> หนาวๆนี้รู้สึกอบอุ่นจังเลย เดี๋ยวเราลองตกปลาที่นี่กันดูนะครับ แต่เราอยากได้เบ็ดใหม่ ผมอาจจะต้องกลับไปซื้อ ที่เดิมนะครับ โอ้โห รอครับ ผมแหลกเลย ไม่แปลกใจ <laughs> การ์ดจอผมยังไปไม่รอดเลย โอ้โห คืออะไรอ่ะ ทำไมทุกคนได้ ปลาโกฟิชหมดเลย ดูสิ มีคนตกเยอะมาก มีแต่ธงทั้งนั้นเลย เอาละ เราลองมาดูซิว่าเรา อาจจะได้กับเขาหรือเปล่า ได้แต่ของตะกร้าเหยื่อ8กิโล โอเค เดี๋ยวดูตะกร้าสิ โอเค ได้รับแม่เหล็ก ดูอุปกรณ์ของเราสิ มีแม่เหล็กด้วย สีม่วง ใส่ไป เรามาตกกันดีกว่า อู้ ทำไมคนนั้นเป็นสี ปึ๊บ มา ขอปลาตัวใหญ่หน่อย รอสักคอมผมแหลกเลย โอ้โห เอาละ มา โอ้ ได้กล่องอีกแล้วนะครับ ในกุ้ง อ๋อ มันได้พวก ของตกปลา โอเค วิ กดผิด เบ็ดผมนี่น่าจะกากที่สุดละ แม่แหลกเลย เอาละ ฉันอยากได้ปลาหายากจัง ได้บาเรล ได้ปลาใหม่ด้วยครับ เราลองดูอาหารกันสิ ความเร็วโชค เราต้องใช้โชคเยอะนะครับ คนเราต้องติดตั้ง เป็นสาหร่ายแปลกๆนะครับ เอาละขอได้ของดีๆ หรือว่าที่นี่จะเป็นที่เอาไว้ ปั๊มของนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ยากเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยยากว่ะ ยาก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  ยากอยู่นะเนี่ย โอ้ยากมาก เอาละ ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว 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 โอ้ได้แล้ว โอเค เราได้แล้ว เราก็ได้ปลาสีทองมาเป็นเรียบร้อยครับ ในที่สุด โอ้โหก็ว่าทำไมมันตกยากจัง แหมขอถ่ายรูปไปหน่อยครับ แหลกเลย โห ผมนี่แหลกเลย ขอโชว์ป้าหน่อย ฮ่า โอเคครับ อยากขึ้นไปที่สูงจังไปโชว์ปลาของเราหน่อย โอเค น้ำพุแห่งความเยาว์วัยมา เอาละ ขอของดีๆหน่อยครับ วิปลาอะไรอะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ออบิโนคอแซ คูเปอร์ ปลาเหยื่อเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาปลาไปขายกันดีกว่า โอเค ขายได้ แต่ตัวนี้ทำไมขายไม่ได้ โอ้ 2,500 โห ได้ตังค์เยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปซื้อเบ็ดกันก่อนดีกว่านะครับ โดยการกลับไปที่เกาะเดิมของเรา เอาละครับ เราก็มาถึงเกาะแล้ว แล้วเรากำลังเดินทางที่ไปซื้อ เบ็ดตกปลากันนะครับ หมู่บ้านมูสวูด คือที่ที่เราจากมาครับ พอข้าวซื้อเบ็ดหน่อย มี300ที่เราซื้อไปนะครับ900 4,500 5,000 แล้ว 2,000 เราต้องซื้อเบ็ดราคา 5,000 ครับ ไป จัดไปไอ้น้องชาย ความเร็วชะลอลบ30จัดไปครับ มาเราได้เบ็ดใหม่แล้ว เราก็ใส่กันเลย นักตกปลาเควส แล้วหาบาราคูล่าไม่ได้เลย ปลากระต่าย ไหน ขอตกที่นี่หน่อยสิ เทสระบบหน่อย เหมือนว่าช่องนี้จะกว้างขึ้นหรือเปล่า ช่องสีขาว ทีนี้เราจะเวล11แล้ว ขออีกตัวเดียว เฮ้ย ตรงนู้นมีร้านค้าด้วย โอเค เรา level up แล้วเป็น11เดี๋ยวเราลองไปดูร้านค้าตรงนู้นกันครับ ตรงนี้เขาขายอะไรอะ่ะ คุณสบายดีไหม ฉันสบายดี โอเค คนนี้เขาไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวเขาดูปลาที่เราตกได้ ในหน้าสัตว์เลื้อย นี่ ของเกาะนั้นนะครับ เราตกได้ปลากับตันโกลเด้นฟิช แล้วก็มีปลาลึกลับอีกมากมายที่เรายังตกไม่ได้ครับ ที่เกาะ Forsaken ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ